เปิดการประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ก็มองว่ายังอยู่ในช่วงของการพักตัว โดยที่มีกรอบการแกว่งตัวใกล้เคียงกับช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ขณะที่ยังไม่มีทิศทางของการฟื้นตัวที่พักตัวหรือว่าฟื้นตัวที่โดดเด่นนะคะ คาดว่าวันนี้คงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <coughs> จะคาดว่าของวันนี้คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากช่วงก่อนหน้ามากนักนะคะ แนวรับยังอยู่ที่เดิมนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด กับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ แนวต้าน หนึ่งห้าแปดห้า แนวต้าน หนึ่งห้าแปดห้า ถึง หนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็น ซี พี ออล นะคะ ราคาก็หลุดลงต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกับสัญญาณขายจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี อ่อนค่าลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็เราก็มองว่าถ้ายังไม่สามารถดีดตัวขึ้นเหนือ สี่สิบห้า บาทได้นะคะ แนะนำ short sell นะคะ แนวรับหรือว่าจุดซื้อคืนจะอยู่ที่ สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ถัดมาเป็น เค ซี อี นะคะ เค ซี อี เนี่ยราคาปรับตัวลงมายังแนวรับเดิมก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับคืนมาอีกครั้งพร้อมด้วยสัญญาณหนุนจากเครื่องมือ Modified Stochastic นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะ rebound กลับไปได้นะคะ แนวรับอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทห้าสิบ แนวต้าน สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถึง สี่สิบสอง บาท cut loss สามสิบเก้า บาทนะคะ ตัวสุดท้ายเป็น ไอ ที ดี นะคะ ตัวนี้แท่งเทียนฟื้นตัวด้วย volume ที่เข้าผลักดันอย่างหนาแน่นนะคะ พร้อมเครื่องมือระยะสั้นกลับมาส่งสัญญาณซื้อ ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal Line แล้วก็ Zero Line นะคะแนะนำเก็งกำไรแนวรับ ห้าบาทหกสิบ ถึง ห้าบาทห้าสิบ แนวต้าน หกบาท ถึง หกบาทสิบห้า นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ ห้าบาทสามสิบห้า ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ
บอกไม่มีเสียงหายไปไหน